ทำเลยก่อนเที่ยง จุดธูป 36 ดอก ต้องทำสักครั้ง ชีวิตดีขึ้นทันตา ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล ขอขมาอโหสิกรรม เทพเทวดาทั้งหลาย 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางในการดำรงชีวิตของข้าพเจ้า มั่งมีมั่งคั่งเงินทอง ขอให้มีโชคมีลาภ ค้าขายดี ทำกิจการอะไรก็ขอให้รวยๆ ขอให้ลูกมีอำนาจวาสนาบารมี มีคนยำเกรง ไปอยู่ในที่แห่งไหนก็ขอให้เป็นที่รักของผู้คน ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ